คุณหมอยังมั่นใจในตัวเลขใช่ไหมคะที่บอกว่ายอดผู้ติดเชื้อเนี่ยน่าจะมากกว่าที่รายงานทุกวันทุกวันถึง8เท่าอะค่ะ
ผมว่าอย่างนั้นนะครับเพราะว่าอย่างดูอย่างตัวเลขอย่างประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาบอกว่า38ล้านจริงๆต้องคูณด้วย4นะครับ อย่างอินเดียเนี่ยบอกว่า32ล้านเขาบอกว่าไม่ใช่ต้องคูณด้วย28คือขณะนี้อินเดียเนี่ยเขาติดเชื้อไปแล้วประมาณ2ใน3ของประชากรทั้งประเทศคือประมาณ900ล้านคนของเรานี่คงจะประมาณ8ล้านคนแล้วตัวเลขนี้ไม่ใช่เป็นตัวเลขที่ไม่ดีนะครับคือตัวเลขนี้ถ้าติดเชื้อไปเยอะๆนะครับคนพวกนี้เขามีภูมิคุ้มกันแล้วนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ดีครับ
ค่ะ ถ้ามีการติดเชื้อเยอะๆเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเพราะคนที่ติดเชื้อโควิดจะมีภูมิคุ้มกันแต่ระบบสาธารณสุขมันจะรองรับไหวเหรอคะคุณหมอคะ
คือไม่ใช่ทุกคนป่วยนะครับ มีคนเยอะแยะเลยที่ติดเชื้อโดยที่ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำนะครับอย่างพวกเด็กเด็กวัยรุ่นอะไรพวกนี้เขาติดเชื้อเขาไม่มีอาการด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่ดีผมว่าก็ต้องเราต้องมองดูว่ามันเหมือนกับไอ้โรคไข้หวัดใหญ่ไอ้ปี 2009 ถ้าจำได้นะครับตอนนั้นก็มีคนเสียชีวิตประมาณร้อยละ 0.1 นะครับคือ1ในพันนี่แหละนะผมว่าไอ้อัตราตายของไอ้โควิดนี่ก็คงไม่ได้สูงเท่าไหร่ผมใกล้ๆกับไอ้ไข้หวัดนกไข้หวัดใหญ่ปี
ค่ะ
2009 ครับ
ค่ะแต่คุณหมอเนี่ยออกมาคุณหมอเขียนบทความใน Facebook ทุกวันให้ความเห็นแบบนี้เนี่ย มันจะทำให้คนตื่นตระหนกหรือเปล่าคะว่าโอ้โหทุกวันนี้คุณก็อาจจะติดเชื้อแต่คุณไม่รู้นะแล้วก็คนติดเชื้อเนี่ยอาจจะครึ่งหนึ่งของประชากรอย่างเงี้ยมันน่ากลัวเหมือนกันนะคะคุณหมอในขณะทุกวันนี้เราระวังไม่ให้เราติดเชื้อค่ะ
คือเราต้องคิดว่าเราไอ้ติดไอ้ โควิด -19 มันก็คล้ายๆไอ้ไข้หวัดนี่แหละทุกคนก็เป็นไข้หวัดมีใครไม่เป็นไข้หวัดบ้างนะมันก็ต้องเป็นวันหนึ่งก็ต้องเป็นนั่นเองเราหลีกเลี่ยงมันไม่ได้เราก็ต้องคิดว่ามันเป็นโรคที่ต้องอยู่กับเรานะเราไม่ต้องไปกลัวมันก็
ค่ะ
บอกแล้วว่าอัตราตายไม่ได้สูงมากเลยครับที่บอกว่า 0.8 ผมไม่ใช่มันต่ำกว่านั้นเองอาจจะ 0.1 เท่านั้นเองเพราะเราก็ต้องอยู่กับมัน
ค่ะ
นะเราก็ ระมัดระวังตัวให้มากที่สุดนะครับแต่ว่าวันหนึ่งเราก็ต้องติด
ตอนนี้คนที่เคยติดเชื้อแล้วอาจจะเป็นแม่ค้าอาจจะเป็นพนักงานบริษัทพอติดเชื้อแล้วเนี่ยบางทีเนี่ยกลับไปทำงานไม่ได้เขาไม่ให้กลับไปทำงานเพราะว่าเขากลัวว่าติดเชื้อมาและจะมาแพร่เชื้อให้ความเข้าใจเรื่องนี้หน่อยค่ะคุณหมอคะ
ครับปกติเนี่ยไอ้เชื้อ มันที่เข้าไปอยู่ในตัวคนป่วยเนี่ยมันมีชีวิตอยู่ประมาณแค่10วันเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ
ถ้าคนป่วยน้อยๆคนป่วยปานกลางแค่10วันถ้าป่วยหนักอาจจะอยู่ได้ถึง20วันนะครับและหลังจากนั้นถ้าเราตรวจนะครับจะตรวจเจอก็เป็นซากมันแล้วมันไม่มีชีวิตแล้วมันไม่สามารถจะแพร่คนอื่นได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคนที่เขาป่วยแล้วก็หายแล้ว
ค่ะ
หายจากโควิดแล้ว3สัปดาห์เนี่ยเขาสามารถจะกลับไปทำงานได้แล้วนะครับแต่ปรากฏว่ามีคนรังเกียจเขามากเลยคิดว่าเขายังมีเชื้อโรคอยู่คิดว่าเขาจะแพร่เชื้อให้กับคนอื่นไม่ใช่นะครับเราต้องมองเขาว่าเขาเนี่ยหายแล้วเขาเนี่ยปลอดภัยยิ่งกว่าคนอื่นที่ฉีดวัคซีน2เข็มด้วยซ้ำเพราะเขาไม่สามารถจะแพร่เชื้อให้เขาได้อีกแล้วนะครับ
อืมตอนย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะคุณหมอบอกว่าคนที่ติดเชื้อเนี่ยแล้วก็หายแล้วเนี่ยมีภูมิต้านทานและจะไม่ติด อีกเหรอคะจะไม่ติดโควิดอีกเหรอคะ
คือไอ้จะไม่ติดสายพันธุ์ที่เขาติดมาก่อนสมมติเขาติดสายพันธุ์เดลต้านะเขาจะไม่ติดเดลต้าอีกแล้วครับยกเว้นว่าปีหน้ามันมีสายพันธุ์ใหม่สายพันธุ์แลมด้าอะไรเข้ามาก็อาจจะติดใหม่แต่ว่าถ้าติดใหม่ก็คงจะไม่รุนแรงเท่าไหร่
อ๋อ ค่ะ อ๋อ อ๋อ